สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครค่ะ นี่เลย ตอนนี้อยู่ริมน้ำที่เมืองสมุทรสาครค่ะ มาดู มาดูแม่น้ำ มาดูเรือใหญ่ นี่เลย ไม่รู้ทำอะไรกันอยู่ในน้ำเนี่ยทุกคน แล้วก็ลำนั้นก็ใหญ่โตค่ะ นี่เลย มันใกล้ฝั่งมันสภาพมันก็จะเป็นแบบนี้อะเพื่อนๆ เนี่ยสภาพของน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะ วิวก็สวยดี วิวสวยงามดีนี่มีสิ่งปลูกสร้างมีสถานที่ให้ชมเยอะแยะเลยเพื่อนๆ ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะ นี่เลย เพิ่งมาถึงก็เลยยังไม่ค่อยมีข้อมูล มาแล้วก็จริงๆแล้วจะไปหัวหินค่ะ แล้วก็ผ่านมาก็เลยแวะที่นี่ก่อน แวะมาตรงนี้ค่ะ มาไหว้กรมหลวงชุมพรนะคะเพื่อนๆนี่เลย อนุสาวรีย์สวยงาม สร้างแบบอลังการมากใหญ่โตอะ ประมาณนี้ค่ะจุดที่พามาชม อันนี้ก็เป็นเรือนะ มีน่าจะเป็นคนทำงานนะลง เพราะว่ามียูนิฟอร์ม ก็มาจากฝั่งนู้นนะทุกคนเนี่ย นั่งมาจากฝั่งนู้นเนี่ย จากฝั่งนู้นเรือก็เข้ามาตรงนี้ แล้วก็จอดให้ จอดให้คนลงค่ะ <laughs> ลงจากเรือแล้วก็น่าจะข้ามฟากนะ ข้ามไปข้ามมาได้ ก็มีโอกาส มีโอกาสที่ดีได้แวะเข้ามาไหว้อนุสาวรีย์ค่ะทุกคน ก็แค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ